ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไอ้ขาตั้งกล้องครับ <coughs> ขาตั้งกล้องใน Lazada ครับ ราคา 300 กว่าบาท ผมจำไม่ได้ 300 เท่าไหร่ 350 หรือเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะเป็นของรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อึ๊บ นี่ รุ่นนี้ครับ ขาตั้งกล้อง ยันแท้ง รุ่น YT9928 อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ <gasps> ฮะ เมื่อวานนี้ผมซื้อไป 300 กว่าบาทนะ วันนี้ 299 อ๋อ โอเค ครับ มาแกะดูกันเลย ปึ๊บ จริงๆ มันก็จะมีคู่มือคู่อะไรครับ แต่ผมเอาทิ้งไปแล้ว นี่เราก็จะได้สองอย่างนี้มาครับ ดูซิมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะมีอันนี้ครับ นี่ รีโมท รีโมทกดถ่ายรูปครับ มันน่าจะเป็นแบบบลูทูธนะ ผมว่านะ นี่ ผมลองให้ดู ปึ๊บ มันจะมีปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้ ข้างๆ ปุ่มสวิตช์ กดเปิด ใส่ถ่านแบบไหนฮะ น่าจะใส่ถ่านแบบถ่านนาฬิกา ไอ้กลมๆ อะครับ สมัยก่อนอะ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ดู ขั้นแรกเราก็ต้องเปิดบลูทูธ ใช่ครับ นี่ไง จริงๆ ด้วยครับ จริงๆ ด้วยครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราลอง สมมติว่า อุ้ย สมมติว่าเราเอาขาตั้งกล้องไปอยู่ไกลๆ แล้วเราก็กด อ๋อ มันถ่ายรูปได้ครับทุกคน ถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปได้ โอเค ก็คือเชื่อมต่อรีโมทอันเนี้ยกับโทรศัพท์แล้ว ด้วยบลูทูธแล้วเราก็จะสามารถกดถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอได้นะครับ โอเค แล้วคราวนี้ครับ เก็บไว้ที่เดิมครับ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมว่านะ คนอื่นไม่รู้ แต่ผมไม่ได้ใช้แน่ๆ เนี่ย วัสดุครับโคตรดีเลย เนี่ยตรงจับ ตรงด้ามจับมันตรงนี้ครับ มันจะเป็นแบบอลูมิเนียมแบบแต่ไม่แข็งอะอลูมิเนียมแต่แบบผิวสัมผัสโคตรดีอะแบบดีอะเหมือนแฮนด์มอไซค์แฮนด์มอไซค์ตรงไอ้นั่นอะตรงตูดอะตรงเนี้ย ตรงอันเนี้ยมอไซค์อะตรงกลมๆอะผิววัสดุเป็นแบบนั้นอะวัสดุดีมากเลย ไม่กองแกงนะครับ นี่ ได้มาแล้วก็สวมเข้าไปทำอะไรได้บ้าง ดูดิ สวมเข้าไปฟ้าบอ๋อ แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม อ๋อ แล้วเราก็หมุนอันนี้ออก แล้วก็ใส่เข้าไป โอเค แล้วเราก็ถือแบบนี้อ่ะ โอเค ดูครับสะบัดครับ มันก็แน่นอยู่นะ แน่นอยู่แหละ เนี่ยแน่นอยู่ ใครมันจะไปสะบัดเล่นวะ มันแน่นอยู่ครับ โอเคป๊อปแล้วเราก็ตั้งถ่ายไว้ทำไมมันเอียงครับทุกคน เหมือนมันหนักอ่ะ อ๋อโอเคไม่เอียงละ โอเค ได้อยู่ ถ้าเราจะถ่ายรีวิวก็ แบบนี้ว้ายไม่นะ อ๋อ นี่อย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเห็นกล้องนะครับทำไงครับ ทำไงวะ เอ๊ะถ้าเราไม่อยากให้มันเห็นขากล้องทำไง ไม่ได้ ยังไงวะ ทำให้ไม่เห็นขากล้อง เอาออกก่อนครับคุณผู้ชม ปึ๊บ เมื่อกี้นี้เราอย่างนี้ โอเค อันนี้น่าจะเปลี่ยนได้นะ ดูดิ ถ้าเราใส่แบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อ นี่ไงทุกคน น่าจะได้แล้วแหละ อะไรอะ
ผัดไทย
เดี๋ยวนะครับทุกคน ผมไปเอาผัดไทยก่อน
เอา มึงเห็น มึงเห็นผัดไทยบ่
นี่ครับ ผัดไทยครับ อ๋อ ถ้าเราอยากให้มันไม่เห็นกล้อง เราก็ต้องทำแบบนี้ครับ เฮ้ย ไม่ต้องรัดแน่น ไอ้เชี่ย เดี๋ยวแตก เห็นเหมือนเดิมอะครับทุกคน ทำยังไงอะ ทำยังไงอะ เอากล้องไปไกลๆ เหรอ อย่างนี้เหรอ เห็นขาตั้งกล้องเว้ย ทำไงก็ไม่รู้อะครับทุกคน <laughs> แต่วัสดุมันดีนะ มันแน่นดี โอ้โห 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 ไปโดนปุ่มเลย อ้า เออ อ๋อ อย่างนี้ป่าวะ อ๋อ ไอ้ตรงนี้มันปรับได้ครับ อันนี้ปรับไอ้นี่ออกมายาวๆ ครับ แล้วก็หมุนล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ ลองดูดิ อันนี้มันยืดออกมาได้ปะวะ ไม่น่าได้ มันไม่ได้ สมมติเราจะถ่ายรีวิวแบบนี้ โอเค มันเห็นขาตั้งกล้องครับ ไม่รู้ต้องทำไงวะ เออ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ แต่ถ้าถ่ายพวก เอาไปถ่ายพวกงานอะไรเนี่ย ถ่ายแบบนี้ ปั๊บ เออ คือมากเลยครับทุกคนเนี่ย วัสดุมันดีมันแข็งนะ แต่ว่าถ้าถ่ายแบบพวกถ่ายรีวิวลงข้างล่างอะ มันจะเป็นแบบ มันจะเห็นในขาตั้งกล้องอะ ไม่รู้ทำไง มันก็ทำได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวดูความสูงมันนะ เชด นี่ครับ ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า ผมต้องทำยังไงวะเนี่ย โอ้ นี่ โคตรยาว ประมาณเมตรหนึ่งนะ ประมาณเมตร 30 เนี่ย ประมาณเมตร 30 อะครับทุกคน ก็ยาวนะ เนี่ย เมตร 30 อะครับ เนี่ย แล้วเราก็ตั้งถ่ายเย็ด ก็ได้อยู่ครับ ราคานี้ เก็บ เนี่ย โคตรดีเลยวัสดุ ลาละ บ๊ายบาย